สวัสดีทุกคน วันนี้เราพามาพบกับ Krisda Fishing EP ที่ 4 กันนะจ๊ะ อันนี้เป็นทางเดินรถนะจ๊ะ ที่เรากำลังจะถางเป็นถนนเพื่อให้ทางอบต.เขามาลาดยาง หรือว่ามาเทคอนกรีตให้เนาะ อ่ะ มาเจอทางเข้ารถของช่างจอดเต็มเลย อ่ะ ก็ต้องเดินเข้าไปกันสิจ๊ะ
เบิ่งคักเบิ่งแน่ทะลา
พอมาเห็นพื้นที่ ตอนนี้เขาไถกลบดินที่กองๆอยู่ จนเรียบแล้วนะ ดูดีเชียวแหละ พอไถกลบดินแล้ว ไปชมบรรยากาศกันนะจ๊ะ
ผู้ใดมาแนมเบิ่ง
เดินมาดูหน้างานตรงขอบบ่อที่เราให้ช่างเขากลบดินเนาะ อันนี้คือร่องรอยของฝนตกหนักเมื่อคืนนะคะ ก็ยังไม่เรียบเท่าไหร่เนาะขอบบ่อ EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายที่เราทำเกี่ยวกับการขุดบ่อและกลบหน้าดินพื้นที่เนาะ ฝากเพื่อนๆติดตาม EP ต่อไปของเราด้วยนะ ว่าเราจะทำอะไรต่อไป ชมบรรยากาศรอบๆบ่อนะคะ อันนี้คือตอนเย็นเนาะ ประมาณ 6 โมงเย็นวันนี้นะ ยังไงฝากติดตาม EP ต่อไปกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ